สาย healthy ควรรู้ อาหารที่ควรทานก่อนออกกำลังกาย กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ คนยุคปัจจุบันให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย เพื่อให้มีหุ่นที่ fit and firm และมีสุขภาพแข็งแรง แต่การออกกำลังกายนั้น ร่างกายต้องใช้พลังงานเพื่อให้สามารถที่จะออกกำลังกายได้อย่างเต็มสมรรถภาพ ไม่เหนื่อยง่าย ออกกำลังกายได้ทนนาน ดังนั้น เราจึงควรใส่ใจอาหารที่ควรทานก่อนการออกกำลังกาย จะมีอาหารอะไรบ้างนั้น เชิญมารับฟังกันได้เลยนะครับ อาหารที่ควรทานก่อนออกกำลังกายควรเป็นอาหารสามกลุ่มดังนี้ กลุ่มโปรตีน ที่ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ช่วยลดอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อ และทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นแข็งแรง กลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือคาร์บ จะให้พลังงานเมื่อทานเข้าไปแล้ว จะย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสในเลือด และถูกนำเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อ เพื่อเปลี่ยนเป็นไคลโคเจน จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นพลังงานขณะที่เราออกกำลังกาย ช่วยให้สามารถออกกำลังกายได้อย่างเต็มสมรรถภาพ หากได้รับอาหารในกลุ่มนี้ไม่เพียงพอ จะทำให้เหนื่อยเร็ว กล้ามเนื้อล้าง่าย ไม่สามารถออกกำลังกายได้อย่างทนนาน เราจึงควรทานคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่าย ให้พลังงานสูงในปริมาณที่เพียงพอ ประมาณ ห้าถึงสิบ กรัมต่อกิโลกรัมของมวลกาย ตัวอย่างของคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่ายเช่น กราโนล่าบาร์ ผลไม้ ข้าวโอ๊ต โยเกิร์ตหรือเผือก มันและฟักทองเป็นต้นนะครับ กลุ่มไขมัน เราควรทานอาหารที่มีไขมันดีและไขมันต่ำ เพื่อช่วยเสริมกลุ่มคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนด้วยนะครับ สิ่งสำคัญ เราควรดื่มน้ำก่อนออกกำลังกายประมาณ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการขาดน้ำระหว่างการออกกำลังกายด้วยนะครับ ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนออกกำลังกายนั้นได้แก่ อาหารที่มีน้ำตาลสูง หรือเครื่องดื่มที่มีรสหวาน เพราะน้ำตาลจะถูกย่อยและให้พลังงานออกมาเร็วเกินกว่าที่ร่างกายของเราจะนำไปใช้ระหว่างการออกกำลังกาย อาหารที่มีไขมันสูง เพราะนอกจากจะมีแคลอรี่สูงแล้ว ไขมันจะย่อยช้า ทำให้เรารู้สึกเฉื่อย ไม่สดชื่น และกระฉับกระเฉงในขณะที่เราออกกำลังกาย อาหารที่เราควรทานก่อนออกกำลังกาย กล้วยหอม มีคาร์โบไฮเดรตที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ใช้ในการออกกำลังกาย และมีโพแทสเซียมที่ช่วยลดความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ ทำให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยง่าย และช่วยเราออกกำลังกายได้นานขึ้น ไข่ มีโปรตีนสูง ย่อยง่าย ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดี ช่วยเพิ่มการเผาผลาญของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถึงสองเท่า ข้าวโอ๊ต มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน วิตามินและโปรตีน ที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ทำให้เรามีแรงในการออกกำลังกาย และมีไฟเบอร์สูง ช่วยชะลอการดูดซึมไขมัน เนื้อสัตว์ ได้แก่ปลาและอกไก่ มีโปรตีนสูง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ลดอาการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกาย โดยเราควรทานเนื้อสัตว์แบบต้ม นึ่ง หรือย่าง ไม่ควรทานแบบทอด นมหรือโยเกิร์ตไขมันต่ำ มีโปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็น ที่ช่วยให้พลังงานและเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรง โฮลเกรนหรือโฮลวีต มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เป็นสารอาหารที่ช่วยให้มีแรงในการออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีวิตามินซีและน้ำตาลฟรุกโตสอยู่สูง ช่วยเติมเต็มเซลล์ในร่างกายและกล้ามเนื้อที่เกิดอาการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายได้ แอปเปิลกับเนยถั่ว แอปเปิลมีกากใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มนาน โดยสารควอซิทินจะช่วยให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น ส่วนเนยถั่วมีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย อะโวคาโดกับขนมปังโฮลวีต ขนมปังโฮลวีตให้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ช่วยเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกาย ส่วนอะโวคาโดเป็นอาหารกลุ่มไขมันดีที่ให้พลังงานแก่ร่างกายและช่วยลดไขมันไม่ดีได้ แตงโม มีน้ำตาลฟรุกโตสที่ช่วยทำหน้าที่แทนไกลโคเจนในตับ เป็นสารที่ถูกร่างกายนำไปใช้ระหว่างวัน จึงไม่เพียงพอต่อการสร้างโปรตีนเพื่อไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ เราจึงควรทานแตงโมก่อนการออกกำลังกายประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ และกาแฟดำ มีคาเฟอีนที่ช่วยให้ร่างกายของเรานั้นสดชื่น ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ การดื่มกาแฟดำก่อนการออกกำลังกาย จะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นมีพละกำลังมากขึ้น และช่วยลดความปวดล้าของกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะครับ การใส่ใจดูแลตนเองในเรื่องโภชนาการที่ร่างกายควรได้รับก่อนการออกกำลังกาย ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องตระหนัก เพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถออกกำลังกายได้อย่างเต็มสมรรถภาพ และมีหุ่นที่ fit and firm ดังที่เราตั้งใจไว้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี มีรูปร่างดีหุ่นเป๊ะกันนะครับ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ